จอย Xbox Series ครับ ผมได้มาประมาณ1,600เองนะครับ แกะกล่องมาครับนี่จอยนะครับ แล้วในกล่องเนี่ยไม่ให้อะไรมาเลยครับ มีแค่สายชาร์จเว้ย ตัวจอยเนี่ยพื้นผิวลายๆครับ พรีเมียมหรูหรามาก ด้านล่างนะครับก็จะเจอพอร์ตหูฟังนะ อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย ด้านบนมีพอร์ต USB สำหรับต่อตรงกับอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับโดยรวมก็วัสดุดีครับ แข็งแรงทนทานนะครับ น้ำหนักดี ตัวปุ่มนะครับเป็น ABXY แบบ Xbox เลย <laughs> ตัวอนาล็อกเนี่ยเป็นแบบเก่านะครับ เป็นแบบ potentiometer อยู่เนาะว่าแบบใช้แรงต้านอ่ะไม่ได้ใช้แม่เหล็กไม่ได้เป็น Hall effect แล้วนะครับ มันจะให้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ อนาล็อกวางมาในลักษณะบนล่างครับ เป็นแบบอสมมาตรเนาะ นิ้วโป้งเนี่ยอยู่ซ้ายขวาอยู่คนละฝั่งกันครับ อันเนี้ย delay น้อยมากเลยเว้ย ไม่รู้ทำยังไงนะแทบไม่รู้สึกต่างเลยตอนใช้บลูทูธกับตอนใช้สายอะเนี่ยผมเล่น GTA 5 เนาะพอเล่นไหวอยู่นะเนี่ยแฟรงกินไปยิงต่อเว้ย <laughs> ก็ยิงโดนแล้วนะเว้ยเลยลองไปขับรถใน Forza 4ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เกมนี้มันทำมาสำหรับใช้จอยเล่นอยู่แล้วเนาะส่วนเกมอินดี้แบบ Cult of the Lamb เนี่ยก็ยังสบายนะครับแต่จริงเกมเนี้ยผมเอาไว้ทดสอบนะครับว่าจอยมันสั่นเบาแรงได้ไหมเพราะว่าตอนใช้จอย Xbox ตัวเนี้ยเวลาให้แกะมันกลิ้งอ่ะจอยมันจะสั่นเบาๆนะครับแต่ว่าถ้าเวลาฟันเวลาตีอย่างเงี้ยมันจะสั่นแรงครับปกติผมใช้จอย Xbox แบบไร้สายตลอดเนี่ยเพราะงั้นมันจะดึงไฟจากถ่าน 2A ที่อยู่ในเนี้ย2ก้อนเนี่ยครับแล้วการใช้แบบนี้นะแบตหมดเร็วเหมือนกันนะครับเล่นไปก็ต้องไปเปลี่ยนแบตตลอดเนาะแต่ว่าตัวนี้แก้ไขได้ด้วย <laughs> ตัวนี้ครับเป็น Dope Dock นะครับเป็นชุดชาร์จเนาะมาพร้อมกับแบตนะครับใส่เข้าไปในจอยด้วย พอเล่นเสร็จเนี่ยเอาไปวางที่แท่นนะครับชาร์จไว้แบบนี้ แต่ถ้าผมมีเงิน 2,000 แล้วผมซื้อเองเนี่ยผมน่าจะเอาตัวนี้แหละครับแล้วก็เอาอีก 500 ที่เหลือเนี่ยไปซื้อตัวนี้อัปเกรดมันนะครับ Dope Dock แล้วก็เอาเศษเงินที่เหลือเองเนี่ยไปซื้อเกมลดราคาใน Steam ครับ